ใครอยากทำมาค้าขายดี อยากให้คนรักคนเมตตา การเงินการงานนะครับไหลมาเทมานะครับถ้าอยากค้าขายดีนะครับต้องมีนะครับสิ่งเหล่านี้ปลูกไว้นะครับถือว่าเป็นว่านมีพุทธคุณนะครับ เดี๋ยวผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาชมนะครับ ว่านที่ปลูกแล้วดีปลูกแล้วเสริมหน้าที่การงานการเงินเสริมดวงโชคลาภ ใครมีปลูกไว้มักจะพบเจอแต่โชคลาภทำมาค้าขายดีนะครับ คลิปนี้นะครับก่อนจะไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ และก็มีนะครับเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะครับทางช่องผมนะครับวันนี้ได้รับข่าว ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนื่องจากนะครับ ครูบานะครับครูบาพรนะครับ สายวัดป่านะครับท่านเป็นพระสายกรรมฐานที่ ปลุกเสกนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับให้ FC ทางแทนคุณว่านไทยได้บูชากันนะครับนะฮะท่านตอนนี้ล้มป่วยหนักนะครับ เพิ่งทราบข่าวเมื่อช่วง บ่าย 4 โมงเย็นนะครับบ่ายเรียกว่าบ่ายหรือเปล่านะครับตอนนี้พูดไม่ถูกเลยนะครับนะตอนนี้ก็ได้ผมได้เดินทางไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครนะครับท่านก็ได้เข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วนแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมท่านอีกนะครับแต่วันนี้นะครับผมได้ไปที่กุฏิและขออนุญาตท่านนะครับนำของที่ท่านมีทั้งหมดนะครับจะมาช่วยในค่ารักษาพยาบาลและก็เป็นค่าอยู่ค่ากินนะครับเพราะท่านเป็นพระสายวัดป่าสายกรรมฐานนะครับปราศจากนะครับโรคภายนอกนะครับเป็นพระที่ปฏิบัติเคร่งครัดในธรรมวินัยนะครับนะฮะ แม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือนะครับ เครื่องนุ่งห่ม นะครับเครื่องดื่มเครื่องกินเครื่องใช้นี่ครับของกินของใช้นี่ครับนะฮะต้องบอกว่า นะครับ ท่านขาดแคลนแต่ท่านก็ไม่เคยร้องขอจาก ใครนะครับเป็นพระที่ปฏิบัติดีนะครับเป็นวัดป่าช้าบ้านหนองบัวแดงนะครับนะฮะ ต้องบอกว่าแต่คลิปนี้นะครับหากใครผู้ใดสั่งนะครับว่านของผมนะครับเหมือนได้ร่วมสร้างกุศลผลบุญนะครับช่วยเหลือนะครับท่านในครั้งนี้นะครับท่านไม่มีนะครับ อะไรที่จะมอบให้นอกจากเป็นสิ่งของเหล่านี้ที่ท่านได้ทำไว้กับท่านเก่งเรื่องโรงอักขระโรงเจิมนะครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับนะฮะ FC ที่ได้ไปบูชาจากผมไปก็ล้วนแต่เป็น นะครับคาถาอาคมของท่านทั้งนั้นนะครับรวมทั้งว่านบางชนิดนะครับในสวนแห่งนี้ก็เป็น ว่านสายวิชาของท่านนะครับนะ เอาละฮะ คลิปนี้นะครับเถาวัลย์หลงนะครับ ผมไป รับมาทั้งหมดตัวนี้นะครับจริงๆท่านจะเก็บไว้ทยอยให้ผมทีละ3 ชุด 2 ชุด 5 ชุดไม่เกินนี้นะครับแต่บังเอิญผมไปเจอนะครับ ไปเจอแล้วก็ได้ขออนุญาตท่านนะครับจะนำมาเปิดประมูลนะครับเพื่อ ผมอยากจะช่วยท่านนะครับนะฮะตอนนี้ท่านล้มป่วยหนักนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ใครนะครับที่บูชาเถาวัลย์หลงนะครับ699นะครับหรือ นะครับใครอยากจะได้จริงๆนะครับไม่มีทุนทรัพย์พอที่จะ ถึง699นะครับ ต้องบอกว่าอยากจะได้แค่ตัวนี้จริงๆนะครับก็สามารถบูชาแยกได้นะครับไม่จำเป็นต้องคู่กับเถาวัลย์หลงนะครับนะฮะ ตัวนี้699รวมส่งพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับ อันนี้คือเขาหลงตัวผู้ตัวเมียนะครับเถาวัลย์หลงตัวผู้ตัวเมียนะครับนะฮะปลูกไว้ตัวนี้ไว้ในร้านนะครับช่วยทำมาค้าขายดีคนเมตตารักใคร่นะครับ ส่วนตัวนี้ไม้ใหญ่แย้หรือว่านเทวบุตรนะครับกระถางนี้ต้องบอกว่าเป็นกระถางที่ใหญ่มากนะครับ ถ้าใครรับคู่กันนะครับตัวนี้ผมให้699นะครับท่านจะได้ เครือเขาหลงไป1ไม้ใหญ่ๆต้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ กอดกๆแบบนี้ไป1นะครับนะฮะจะส่งฟรีพร้อมชำระเงินปลายทางนะครับ ท่านใดที่นะครับร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับผมในครั้งนี้ หักจากค่าใช้จ่ายค่าส่งค่าอะไรนะครับ จะนำเงินนะครับทั้งหมดไปมอบให้ท่านนะครับไปช่วยเป็นรักษาค่ากินค่าอยู่นะครับค่า อะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่าท่านล้มป่วยหนักเลยนะครับนะฮะคลิปนี้นะครับต้อง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมและก็ สนใจในว่านมงคลเหล่านี้และก็วัตถุมงคลของครูบาท่านนะครับนะฮะ ต้องบอกว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีนะครับ นะอยู่ในศีลธรรม นะครับอยู่ใน ป่าในดงนะครับนะฮะปราศจากโรคภายนอกนะครับนี่คือพระสายกรรมฐานที่ตรัสรู้อย่างแท้จริงนะครับนะฮะ40 เกือบพรรษานะครับที่ท่านนะครับได้ อยู่ในพระธรรมนะครับและก็ปราศจากโรคภายนอกนะครับลูกศิษย์ลูกหาหาตัวยากมากนะครับนะฮะท่านไม่ค่อยปรากฏตัวให้ ใครเห็นง่ายๆนะครับท่านจะในเมื่อมีคนมารบกวนหรือมาขอของดีท่านจะย้ายไปเรื่อยๆนะครับจนมาอยู่วัดผีป่าช้าหนองบัวแดงนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นที่ที่เฮี้ยนที่สุดแต่ท่านก็อยู่ได้นะครับนั่นก็ถือว่า เป็นพระที่ปฏิบัติดีนะครับนะฮะต้องบอกว่า ท่านมีวิชาอาคมทางสายเสน่ห์เมตตามหานิยมและก็เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยต่างๆนะครับท่านจะเก่งทางวิชาด้านนี้นะครับ นี่ก็นะครับอย่าลืมนะครับใครที่ยังสนใจอยากจะบูชานะครับวันนี้ถือว่าได้ร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลยกใหญ่นะครับต้องบอกว่านะครับ ต้องบอกว่าผมไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนนะครับแต่ขอขอบคุณจากใจจริงขอขอบคุณ น้ำใจจาก FC ช่องแทนคุณว่านไทยนะครับ วันนี้ผมได้ยินข่าวผมใจไม่ค่อยดีมากนะครับแต่ได้ยินท่านพูดเป็นในๆอยู่นะครับนะฮะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้นะครับ ท่านล้มป่วยหนักจริงๆนะครับคลิปนี้ผมนะครับต้องขอบคุณ FC และก็ คนที่รักในการปลูกว่านเลี้ยงว่านและคนที่ศรัทธาในสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งเก่าแก่โบราณสืบทอดต่อๆกันมานะครับเป็นของดีอยู่คู่คนไทยมาช้านานนะครับคนที่เห็นค่าและศรัทธาในสิ่งเหล่านี้มักจะพบเจอแต่สิ่งดีๆโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาทำมาค้าขายมั่งมีร่ำรวยเงินทองมหาศาลปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับนะฮะและก็ขอบคุณทุกคนที่ บูชานะครับสิ่งเหล่านี้ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ ผมมี10ชุดนะครับตัวนี้นะครับนะฮะหมดแล้วนะครับถ้า ครั้งนี้นะครับถ้าท่านกลับมาแข็งแรงดีนะครับผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับและก็ ไปเยี่ยมท่านนะครับนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปเยี่ยมท่านผมไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับอยู่ในโรงพยาบาลนะครับวันนี้ก็ไปเขาไม่ให้เยี่ยมนะครับเขาต้องให้ตรวจโควิดผ่านการตรวจการอะไรต่างๆนะครับหลากหลายขั้นตอนเลยทำให้เขาไปเยี่ยมไม่ได้นะครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าท่านแข็งแรงดีหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับนะฮะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ